สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมากู้ว่าวนะครับ เก็บว่าวนะครับ ดูครับ ลุงขาวลงแล้วนะครับ โอ้ไปนู่นครับ มีเชือกนะครับ
ให้เองเอาอันหนึ่งอันนั้นมาวิ่งมีเชือกไหม
ครับ มี เชือกอยู่ นี่ครับ เอาพ่อลงครับนี่พี่แบงค์ครับพี่แบงค์
เอาหางมัน ให้มันโตเอาหางกระปุง
นะคะ ดู อย่าหาทำนะนี่
ดึงแรงไหมครับดึงแรงไหม
นะ
ดึงแรงอะเนาะ แบงค์เอาเองขึ้นไปเลยแหละ
มันเมื่อยมือปลดต้องปลด
เอากดไว้
เมื่อยมือปล่อยเยอะเลยโอ้ปล่อยเชือก
ปล่อยเชือกยาวเลย
ไม่ไหว
ปล่อยเยอะเลยยาวเลยนะ จากกองหนึ่งอะเหลือประมาณ นิดเดียวเองเนาะ อุ้ยไม่ดู
ไหนว่าว
เจอไหมเจอว่าวไหม
นู่นไง
เออเจอเลย
เออนั่นไง
โอ้ไปเออโอ้
นู่นว่าว
เอ้ยเลยใจอยู่นะ
ขาวเล็กๆอยู่
ใจมาก
นี่
ได้ไหม
เอาแบงค์เอาลงเอา
วิ่ง นั่นแหละ
เอา สาวสาวสาว
สาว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 ถ่าย
เออสุดยอด
สาวสาวได้
ช่างแบงค์ครับอันนี้ช่างแบงค์
ถ่ายเลย
เออ
จะตกสระป่าวะ
เอ็งจะให้ตกตาในเลยนะไป เหยียบขี้ควายนะเว้ย
เออเนาะ
ไลฟ์สดไลฟ์สดอ่ะ
ลองเหยียบขี้ควาย
ลงตีลังกา
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวเหยียบพี่ขวายมากที่สุดเลย
ไปเรื่อย กลับมาทางนี้กลับมาทางนี้
นี่ไปทางขวาทางขวาเออ
เนี่ย
เออนั่นแหละ
ก็ต้องหาว่าวเขาละ
ใคร
เองเออเองตื้อเลย
ช่างเตอร์ช่างเตอร์ อันนี้ช่างแบงค์ครับ โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงครับ
ศีรษะธนู
เป็นยังไงครับ เป็นนาลูกบอง
เอาใส่หน่อยมวยนี่
นู่นนู่นไปทางนู้นไปทางนู้น
ใช่ เอ้า
เออไปทางนู้นเออ
ไปทางไหน
นั่นแหละนั่นแหละ ดึงดึงดึง
เติม
เดี๋ยวก็ ลงสระ
ลงสระนะว่ามันจะลงสระลงมาดึงมา
แรงกว่าเดิมอีก
เอาดึงมาเลยอีก
ไหนสองลูกเอง
ว่าวอยู่ไหนครับ
ได้อยู่ไหนแล้ว
นู่นอยู่ซ้าย
อุ้ยอีกกิโลนึง
นู่นครับว่าว โอ้ยเห็นแล้วครับ
ต้อง ยังนิ่งอยู่
นิ่งอยู่นิ่งอยู่ยังติดลมอยู่ครับ
ติดลมอยู่ตอนนี้ โอ้โหยาวมาก
ว่าไงช่างแบงค์หนักไหม
หนักนะ
จะเหลือ
เอา
ดึงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ไปนู่นเลย
ไปเรื่อยๆระวังตกสระเด้อ
ทางนู้นน่ะว่าวตันตกสระแล้วมึงเซ็ตเลยมึงไม่มีว่าววิ่งอ่ะ ดึงไหล
ดึงดึงดึง
ไหน
ดึง
หนักกว่าเดิมอีก
เอาโทรศัพท์มานี่เดี๋ยวถือให้ครับโอเค
เอ้า
เอา
ถือ ไป
ไป เรื่อยๆ ช่างแบงค์
เป็นยังไง
งูเรายังสูงอยู่ มองไม่เห็นหรอกมืด เอา
น่าจะลงในตรงนั้นหรือมั้ง
ตรงไหนอะ
ฮะ
กลับมาคืนนะครับบอกตามกลับมาคืน เอา
โอ้โห
เป็นไงครับเป็นไง
ดูละลายเลย
เหนื่อยเหนื่อยช่างแบงค์บอกว่าเหนื่อยครับ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้งู
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไอ้กู ช่างแบงค์ปล่อยเฮ้ย
งูอะไร
ไม่รู้
บอก
เฮ้ย
จริงอ่ะ
ช่างแบงค์ โอ้ยช่างแบงค์
ดีไม่แปลว่ามึงเอ้ยถ้าแปลว่าลนนู่นนะ
เฮ้ยอะไรวิ่งแล้วก็หมา
หมาเจอหมาบอกงู เองเนี่ย
ไม่หมามันอยู่ทางนี้
มันไม่ใช่งู
โอ้ยมัวจิ๋หายเลยกูก็กลัวตามมัน
หันไปดูหันไปดูเฮ้ย
หมา
พี่เจมส์ก็เฮ้ย
คือหมาบอกงู
โอ้ยยับเลย
หมามันอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็หมานั่นแหละ
นี่เสียงคือยาขยับด้วย
ตายห่าเลย
ตายตายเลยแบบนี้
ตายเลยแบบนี้ตายเลยไอ้พวกไลฟ์สด เอาลุด
ไปแล้วครับไปแล้วเอาลุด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 
ไหน
นี่ครับว่าวอยู่นี่ครับ
จับเชือก
เออ
ไล่
จับจับจับช่างแม่งจับ
โอ้
โอเคครับ
โอ้โห
ลงถึงพื้นเรียบร้อย
งอ
งอแรงเลยนะลม
โอ้โห โอ้เหนื่อย
จังหวะนี้รออะไร
นี่
วิ่งหนีงูวิ่งหนีหมา
อ๋อนี่งูนี่หมา
ที่ไหนได้วิ่งหนีหมาโอ้ยโดนหลอก
ตายห่าเลย
เอาพี่เจมเฮ้ยเฮ้ยเขาแค่บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเสียงงู
ฮะ สบอง
นี่ครับ
เอ๊ะ
เป็นหมา
ช่างแบงค์ไปยืนกับว่าวหน่อยครับช่างแบงค์
เฮ้ยมาหลายจะมาลือวะ
ไปยืนเทียบว่าวหน่อยว่ามันใหญ่ขนาดไหนเร็ว โอ้
ไม่ขาดเลย
ยืนตรงนี้ยืนนี้ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ <laughs> นี่ครับตัวช่างแบงค์ครับ
บอ ยา
นี่ครับ
เปียหน้าเว้ย
โอ้เหนื่อย
โอ้เหนื่อยจริงๆเลยอ่ะวิ่งงูไอ้แกกูดีไมู่ปล่อยว่าไว้มันเจอหมาบอกงูตกใจ
วิ่งง โอ้
ก็ไปไงวะ
เชือกก่อน
เสร็จแล้วครับ
ตายเลย
เหลือ
เอาที่สบายใจเลย
เก็บเชือกกับหางนะครับ นะครับหางครับหางใบตาลนะครับ โอ้ยช่างแบงค์ หางประมาณกี่เมตรครับ30 เมตรได้ไหมตะเล็ด
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ30 เมตร
แล้วก็งู เห็นมันขยับยากบอกพี่ ไอ้อยู่ตรงกระท่อมเลยมั้ง
ท่อมไหน
กระท่อมไอ้เก่านะ
นี่
ไอ้ตรงนู้นอ่ะ
ได้เวลาเก็บเชือกแล้วครับ
เก็บเชือกแล้ว เป็น30 นาทีเนี่ยก็จะได้
ช่างแบงค์ <laughs> เห็นหมาบอกว่างู
เป็นเชือกของ
เชือก
นี่ตะเล็ดเปิดเผย
<laughs> เชือกบอกว่างู โอ้มัน กี่รอบนี่
เป็น เกือบร้อยออกหมดเลยนะเห็นไหม เพราะว่ามัน ทำไมเวลาสาวมันยาก
ช่างแบงค์พันอีกแล้ว
เยอะเดี๋ยว หนักแล้วยาก
ได้แล้ว
เออมันจะขาดด้วยว่ะตะเล่นนะ
เนี่ย กูวิ่งบ่อยไงไปแล้วเชือก
ลมแรงด้วย
ไปแล้วเวียเบ๊นะเกมนี่มันเตะออกหมดแล้ว ไม่ได้เลยเตะออกหมดเลย
ว่าวก็ดึงแรง
เชือกออกหมด
เกมถือเอง
ถือเองอะไรเองละถือ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ม้วนเชือกเสร็จแล้วเหรอ
ใช่มันเชือกเสร็จแล้วครับ โอเค